นะครับ เห็นแบบนี้พึงพอใจไหมครับ
พอใจค่ะ
พอใจนะครับ ดีกว่าทุกปีไหม
ดีกว่าค่ะ
ที่มันดีกว่า เพราะอะไรครับ
ตัวนี้ค่ะ
อ่า เอามาใช้เหรอครับ
ค่ะ
ฉีดไปกี่ครั้งครับ
สามครั้งแล้วค่ะ
สามครั้ง อ่า มีใช้โฟร์ทรีอย่างเดียวหรือใช้อย่างอื่นด้วย
โฟร์ทรีอย่างเดียวค่ะ
อ่า นะครับ ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเนาะ
ยังเลยค่ะ
อ่า อ้าว พี่หนูนะครับ ปีนี้นะครับ พิเศษกว่าทุกปี มีอะไรครับที่เอามาใช้
มีตัวนี้ผมเพิ่งฉีดได้สองครั้งเองครับผม
ตัวไหนครับ
ตัว
นี่เลย
นี้เลยครับผม
อ่า ฉีดไปสองครั้ง
สองครั้งครับผม
อ่า นะครับ ผลลัพธ์จากการฉีดสองครั้ง ลักษณะต้นเป็นยังไง
ก็ ลำต้นดีครับผม โอเคครับผม
อ่า นะครับ คำว่าต้นดีของพี่ช่วยอธิบายหน่อย ลักษณะใบกิ่งก้านเป็นไงฮะ
ก็ลำต้นใหญ่ขึ้นกิ่งก้านมันก็เฉียวขึ้นครับ
อ่าอ่าปีนี้ครับ
ครับ
อายุมันกี่เดือนแล้วครับ
สามเดือนครับ
สามเดือนนะครับนี่ครับท่านผู้ชมดูอีกทีครับ
ครับ
นี่นะครับ ดูใบมันแผลบเลยครับ นะฮะ ใบเขียวสวยเลยครับ นี่ฮะ นี่ครับ นะฮะ แล้วก็หัวรากนี่ครับ เห็นแล้วเป็นไงบ้างครับ
ดีมากครับ
ดีมาก ดีเพราะอะไรครับ
ครับ โฟร์ทรีครับ
นี่เอาโฟร์ทรีมาฉีดนอกจากโฟร์ทรีเอาอะไรมาฉีดอีก
ครับผม BLACK ครับ ตัว BLACK ครับ
นี่ครับ นี่คู่กันเลยใช่ไหม
ครับ ฉีดคู่กัน
อ่านะครับอ๋อนะครับ ฉีดไปแล้วกี่ครั้ง
สามครั้งครับ
ประมาณสามครั้งทุกครั้งที่ฉีดมีการเปลี่ยนแปลงยังไง
ครับ เปลี่ยนแปลงเยอะครับ ใบจะเขียว ใหญ่ ใบใบใหญ่เขียวครับ